กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีผู้รับฟังการนำเสนอทุกท่านนะครับ กับผมร้อยตำรวจเอกอัครเดช คชคีรี รหัสนักศึกษา 6314810043 หลักสูตรรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตสำหรับนักบริหารรุ่นที่ 21 ขออนุญาตนำเสนองานวิชาค้นคว้าอิสระ POL7096 ในหัวข้อ คุณภาพชีวิตในการทำงานที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาล ที่มาและความสำคัญของปัญหานะครับ งานสืบสวนเป็นงานที่มีความรับผิดชอบเกี่ยวกับการวางแผน อำนวยการ สั่งการ ควบคุม กำกับดูแล ตรวจสอบ ติดตาม และประเมินผล ตลอดจนการปฏิบัติงานในด้านต่างๆ เพื่อสืบสวนหาข้อมูลเกี่ยวกับการกระทำความผิดคดีอาญาที่เกิดขึ้นแล้วและยังไม่เกิดขึ้น รวมทั้งงานอื่นๆ ที่มีลักษณะเกี่ยวข้อง หรือเป็นส่วนประกอบของงานนี้ในขอบเขตพื้นที่รับผิดชอบที่ได้รับมอบหมาย โดยมีจุดประสงค์เพื่อแสวงหาพยานหลักฐานแห่งการกระทำความผิด และจับกุมตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดี อันเป็นการอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชน โดยจะต้องประสานงานระหว่างหน่วยงานและประชาชน เพื่อให้ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์สูงสุดในการสืบสวนคดีอาญาให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนจึงถือได้ว่ามีบทบาทสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์ในการอำนวยความยุติธรรม และรักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชน จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องแสวงหาความสัมพันธ์ระหว่างคุณภาพชีวิตของเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนกับประสิทธิภาพในการทำงาน ว่ามีความเกี่ยวข้องและส่งผลต่อกันมากน้อยเพียงใด อันจะนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน ที่อาจจะส่งผลต่อประสิทธิภาพในการทำงาน โดยจะทำให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุด วัตถุประสงค์ของการวิจัย 1. เพื่อศึกษาระดับคุณภาพชีวิตของการทำงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน สังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาล 2. เพื่อศึกษาประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน สังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาล 3. เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างปัจจัยคุณภาพชีวิตในการทำงาน ที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน สังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาล ขอบเขตการวิจัยนะครับ ประกอบด้วย ขอบเขตด้านเนื้อหา ขอบเขตด้านประชากร ขอบเขตด้านพื้นที่ ขอบเขตด้านระยะเวลา ซึ่งด้านเนื้อหาเราจะมุ่งศึกษา ถึงตัวแปรอิสระได้แก่คุณภาพชีวิตในการทำงาน และ 2. ตัวแปรตาม ได้แก่ประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน สังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาล ขอบเขตด้านประชากรนะครับ ประชากรที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้คือเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน สังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาล สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ขอบเขตด้านพื้นที่ในการศึกษาครั้งนี้ทำการศึกษาเฉพาะกองบัญชาการตำรวจนครบาล สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเป็นกองบัญชาการที่ทำหน้าที่ดูแลรับผิดชอบพื้นที่กรุงเทพมหานคร ขอบเขตด้านระยะเวลา ใช้ระยะเวลาระหว่างเดือนกรกฎาคม ถึงเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2564 รวมเป็นระยะเวลาทั้งสิ้น 2 เดือน ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. เพื่อทราบถึงระดับคุณภาพชีวิตการทำงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน สังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาล 2. ทำให้ทราบถึงระดับประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน สังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาล ที่ได้จากวิธีการประเมินตนเอง 3. ทำให้ทราบถึงระดับความสัมพันธ์ระหว่างคุณภาพชีวิตในการทำงาน กับประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน 4. เพื่อนำข้อมูลที่ได้จากการวิจัยในครั้งนี้ไปใช้สำหรับการปรับปรุงพัฒนาคุณภาพชีวิตในการทำงาน ที่อาจเป็นปัจจัยส่งผลไปยังประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน สังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้ แนวคิดทฤษฎีและผลงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ในการวิจัยครั้งนี้ ผู้วิจัยได้ทำการศึกษาแนวคิดทฤษฎีและวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องคือ 1. แนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตในการทำงาน 2. แนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับประสิทธิภาพการทำงาน 3. ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับกองบัญชาการตำรวจนครบาล ซึ่งเป็นสังกัดของกลุ่มประชากรที่ต้องการศึกษา และ 4. งานวิจัยที่เกี่ยวข้องอื่นๆ กรอบแนวคิดการวิจัย กรอบแนวคิดการวิจัยประกอบด้วย 2 ตัวแปร ได้แก่ 1. ตัวแปรอิสระ คือ คุณภาพชีวิตในการทำงาน ประกอบด้วย 1. ด้านการได้รับค่าตอบแทนในการทำงานที่เพียงพอและยุติธรรม 2. ด้านสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดี มีความปลอดภัย 3. ด้านความก้าวหน้าและความมั่นคงในการทำงาน 4. ด้านโอกาสในการพัฒนาความรู้ความสามารถของพนักงาน 5. ด้านการบูรณาการทางสังคมหรือการทำงานร่วมกัน 6. ด้านสิทธิของพนักงาน ธรรมนูญในองค์กร 7. ด้านความสมดุลระหว่างชีวิตงานกับชีวิตส่วนตัว 8. ด้านความเกี่ยวข้องและเป็นประโยชน์ต่อสังคม ตัวแปรตามนะครับ ได้แก่ประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาล วิธีการดำเนินการศึกษาประกอบด้วย 4 ส่วน ได้แก่ 1. ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง 2. เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย 3. การเก็บรวบรวมข้อมูล และ 4. การวิเคราะห์ข้อมูล ประชากรกลุ่มตัวอย่างนะครับ ประชากรในการศึกษาวิจัยครั้งนี้ได้แก่เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน สังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาล ซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้น 2,336 คน อ้างอิงตามสถานะกำลังพลกองบัญชาการตำรวจนครบาลประจำปีงบประมาณ 2563 กลุ่มตัวอย่างคือ เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน สังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาล รวมทั้งสิ้น 350 คน โดยกำหนดขนาดของกลุ่มตัวอย่างจากการคำนวณหาขนาดกลุ่มตัวอย่างจากสูตรของทาโร่ยามาเน่ และใช้การสุ่มตัวอย่างแบบหลายขั้นตอน Multi-Stage Random Sampling เพื่อให้การสุ่มตัวอย่างเป็นไปอย่างรอบคอบและได้ตัวแทนที่ดีสำหรับประชากรกลุ่มเป้าหมาย เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล คือแบบสอบถามประกอบด้วย 3 ส่วน ได้แก่ส่วนที่ 1 ข้อคำถามเกี่ยวกับปัจจัยส่วนบุคคลของกลุ่มตัวอย่างได้แก่ เพศ อายุ และประสบการณ์การทำงาน ส่วนที่ 2 คือ ข้อคำถามเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตการทำงาน 8 ด้าน ซึ่งมีเกณฑ์ในการกำหนดค่าน้ำหนักของการประเมินเป็น 5 ระดับตามวิธีของลิเคิร์ต ส่วนที่ 3 ข้อคำถามเกี่ยวกับประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน สังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาล ซึ่งมีเกณฑ์ในการกำหนดค่าน้ำหนักของการประเมินเป็น 5 ระดับตามวิธีการของลิเคิร์ต การเก็บรวบรวมข้อมูล ในการเก็บรวบรวมข้อมูล ผู้วิจัยได้นำเสนอแบบสอบถามที่ผ่านการตรวจสอบแล้วแจกจ่ายให้กับกลุ่มตัวอย่างด้วยตนเอง โดยใช้วิธีแจกแบบสอบถามให้กับกลุ่มตัวอย่างได้แก่ เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาลเพื่อขอความร่วมมือให้กลุ่มตัวอย่างกรอกแบบสอบถามด้วยตนเอง โดยชี้แจงให้เห็นถึงเหตุผลและความจำเป็นในการที่จะต้องเก็บและศึกษาข้อมูลให้กลุ่มตัวอย่างทราบทำให้เกิดความเข้าใจและเต็มใจให้ความร่วมมือ เพื่อให้ข้อมูลที่ได้มีความน่าเชื่อถือมากที่สุด โดยการเก็บข้อมูลจากแบบสอบถามจากครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด การวิเคราะห์ข้อมูล ในการวิเคราะห์ข้อมูลครั้งนี้ ผู้วิจัยกำหนดสถิติที่ใช้ได้แก่ สถิติเชิงพรรณนา และสถิติเชิงอนุมาน โดยสถิติเชิงพรรณนา คือการใช้ค่าร้อยละและการแจกแจงความถี่ เพื่ออธิบายแบบสอบถามส่วนที่ 1 ที่เป็นข้อมูลปัจจัยส่วนบุคคล ใช้ค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานในการอธิบายแบบสอบถามส่วนที่ 2 และ 3 ได้แก่ ปัจจัยคุณภาพชีวิตการทำงาน และประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาล และใช้สถิติเชิงอนุมาน เพื่อการทดสอบสมมุติฐาน โดยการหาความสัมพันธ์ด้วยค่าเพียร์สันคอร์รีเลชัน กระผมขอจบการนำเสนองานวิจัยในครั้งนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณอาจารย์และทุกท่านที่เข้ารับฟังการนำเสนอ หากมีข้อผิดพลาดประการใดกระผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย